เธอคือเทวดา เทวดา
ถุย งานประกวดไทยไอดอลนะเว้ยไม่ใช่งานเชียงเม้ง
เหรอถุยงานประกวดไทยไอดอลนะเว้ยไม่ได้งานดูศพเอลวิส
ถุย
ถุยด้วย
ถุย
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 พ่อครับ น้ำลายจะท่วมซอยแล้วนะครับ เหรอ ถุย ยังงั้นพักรบชั่วคราว
เลิกตีกันหันมาผนึกกำลังกันก่อน
ไม่เลยมึง
ตะลุมบัน
ไอ้หนองหมาวอข้าวเหนียวยังติดติ่งหูอยู่เลย
แหมคิดจะมาสมัครด้วย <laughs> ดูนี่เรื่องพูดภาษาไทยรู้เรื่องหรือยัง
ก็รู้พอๆกับโกนั่นแหละ
ทางที่ดีนะทางที่ดีนะรีบกลับไปดีกว่าเพราะเองตกรอบอยู่แล้วเก็บกระติบข้าวเหนียวกลับหนองหมาวอเลยบ้านนอก
เสียนี่ คมใจเอาไว้นะบุญโฮม คือเสียว่าเสียงนกเสียงกาหมูหมามันห้องหอนใส่
อาย มั่นใจหรอบอว่าจะเห็นจังซี่ มันว่าแมนต่ออายเลยเด้
บอบอ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวพี่จะทำตามที่พี่เพชรสั่งทุกอย่างแล้วกัน เพื่อความสบายใจของพี่เพชร
ความ repeat after me ความ
ครับ ความครับ
นี่พี่เพชร คนอื่นเขาจะพูดยังไงเนี่ยก็ช่างหัวเขาเถอะนะ แต่ว่าพวกเดียวกันดูถูกกันเองเนี่ยมันเจ็บมากนะพี่เพชร
ท่านกรรมการทุกท่านครับเข้าใจกติกาเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ เยี่ยมเลยครับ
เป็นไงบ้าง เรียบร้อยดี
เดี๋ยว ท่านถือสิทธิ์อะไรเนี่ยมาประทับร่างกรรมการของผมเนี่ยฮะ
ก็สิทธิ์แห่งความชอบธรรมไงมีอาธรรมที่ไหนก็ต้องมีธรรมะที่นั่นโอป่ะ
ไม่โออ่ะนี่มันงานประกวดของฉันนะโอป่ะ
แต่ที่นี่มันที่ของฉันโอป่ะ
ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งเดินยังสง่ามาตรงนี้แล้วนายกวงศักดิ์รักทรัพย์ประชาวันนี้จะร้องเพลงสากลประเทศที่เขาเจริญแล้วมีหมดเหมือนกันให้เต็มเลยนะกรรมการอย่างนี้เลย แทงแทง
โอ้เชิญเชิญ
แทงแทงชึกชึก
ชึก
ทาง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 ยิ้มร้องเคยทางยิ้มหรือเปล่า
ไม่เคย
มันตัวโตไม่เบา
คนต่อไปเลยครับเชิญคนต่อไปเลยดีกว่า
ไอ้ร้องไม่จบเลยลมเสียไว้
ดีครับเชิญคนต่อไปเลยครับ
คนต่อไปนะครับผมเองนะครับ ผมนายตันหยงแซ่เงียมนะครับวันนี้จะมาร้องเพลงนะครับเชิญรับฟังนะครับ รอห้องตัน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 รอ
แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ซอยนี้มีใครสักคนที่พอเป็นผู้เป็นคนบ้างไหมเนี่ยฮะ ขอเชิญหมายเลขสาม
ไปนี่ไปนี่ไปนี่ ไปนี่
สวัสดีครับอุ้ย คอยเอา ผม บุญโฮมแก่นนครครับ วันนี้ผมขอถอนตัวครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะ
ตอนแรกผมตั้งใจเข้ามาประกวดคือเพื่ออยากจะบอกว่า คนไทยอ่ะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน ก็เป็นคนไทยเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ผมผมเปลี่ยนใจแล้วครับ ผมไม่อยากจะให้พี่เพชรต้องอับอายนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยมันนะไม่มีความสามารถอย่างอื่นนอกจากเลี้ยงควายไถนานั่นเอง
โอ้ยพูดอย่างนี้โมโหนะเนี่ยของขึ้นทำไมพูดอย่างนี้ล่ะดูถูกกันนะหมู่เฮาลูกอีสานเนี่ยมีของดีในตัวสุขูสุคนนะที่บอกให้
เออ พอแล้ว บางคุณโฮม โชว์มันหลบ
พี่เพชรบอกว่าให้พี่บุญโฮมอ่ะโชว์มาเลย พี่เพชร ไม่อายแล้วเหรอ
บ่อายแล้ว ดูทุกกันไหล เมียนมันหลด
อืมนาย นายเพชรบอกว่า จัดการเลยบุญโฮมน้องรักรออะไรอยู่เลยบุญโฮม
เมื่อไอเพชรขอหรือว่าพี่เพชรขอมาเราจัดให้
เบ้มา
คอยดูแล้วกัน
ม้วนๆหน่อยน้อง
นี่ นี่นี่
โอ้โหโอ้โห
อ้าวตบมือ โอ้ยมาดามฟังเด้อน้องเด้อน้องไม่เล่าทองคอกิ่วเจ้าที่ใส่หมวกสิวละฟังอายเน่เด้ออย่าฝ่าเพอได้ยินพี่ลำเพลินอย่าฝ่าเพอได้ยินพี่ลำเพลินแม่ที่ลำเกินเกินให้รับฟังเน่เด้อน้อง พี่นี้มันชอบสนุก พี่นี้มันชอบสนุก เรื่องทุกข์เราไม่เอามากองพี่ชอบละเฮฮากึกกองเสียงพิณเสียงกลองฟังแล้วแสนเพลิน
โอ้ยเสียงดีมากเพราะมากเพราะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ม้วนไหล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 
ที่เรามีเสียงดีเนี่ยพี่น้องชาวอีสานของเรามีเสียงดีได้ก็เพราะว่าเรามีอาหารดี เพราะอาหารของเราเนี่ยนะยกมาเลย อาหารของเรานี่มี มีกรดอะมิโนมีแคลเซียม มีวิตามินครบถ้วน ยิ่งแมงกุจีหรือว่าแมงอะไรต่อแมงอะไรที่ทอดมานี้อร่อยเหลือเกินมีวิตามินครบถ้วนเลยเชิญเลยครับ
อุ้ย แซ่บหลาย โอ้โห ขอประกาศให้ตัวแทนชุมชนคือคุณบุญโฮม
โอ้ยโกตัน
ว่าไง
เออเลี้ยงรสเข้มข้นหนึ่งที เออแล้ววันนี้ทำอะไรกินล่ะ
ก็มี
เออเออนี่นี่แล้วนี่ปลาเห็ดมีบ้างหรือเปล่า
ปลาเห็ดนี่มาอะไรวะ
อุ้ยก็ที่คนกรุงเทพเขาเรียกว่าทอดมันไง นี่แล้วก็ต่อไปนี้ฉันจะพูดภาษาบ้านเราแล้วล่ะนะเพื่อจะไม่ต้องลืมตัวไอ้โก เร็วๆเลยนะ
ได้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 หมายอย่างเรื่องไม่น่าลืมตัวนะไม่น่าลืมตายมากกว่า
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเป็นอะไรวะคนซอยนี่เหมือนแต่พวกบ้านนอกวะเนี่ยเอ้ยอ่ะกินกันเข้าไปแล้วแล้วแล้ว
เละโก ทุกคนเนี่ยเขาก็มีถิ่นที่มากันทั้งนั้นแหละ จริงไหมพี่ล่วง
จริงนี่
ต้องขอบใจไอ้บุญโฮมที่ยาฮือข้าเจ้าอู้คำท้องถิ่นได้บ่ไอ้ไผ่
โอ้ คิดได้แค่นี้ข่อยก็ดีใจแล้ว แต่ <coughs> เมื่อนี้ข่อยจะบอกทุกคนว่า ข่อยจะขอสละสิทธิ์ จีบ่ฮับตำแหน่ง เพราะว่าข่อยเนี่ยจะไปส่งวิทยานิพนธ์
โอ้ วิทยานิพนธ์โอ้ ป้า ที่โท <laughs> อีอย่างว่าตัว
นี่ไอ้เพชร ข่อยเนี่ยเฮียนปริญญาโทอยู่มอขอนแก่น
โอ้โห
เรียนปริญญาโทเลยเหรอ ที่ข่อยมาประกวดนี่ก็เพื่อเฮ็ดวิจัยไปประกอบวิทยานิพนธ์ เรื่องบริบทในการสร้างกระบวนทัศนะและพลวัตเพื่อแปลทัศนคติที่มีต่อภาษาถิ่น
ป้า ที่โท อีหยังวะ
ซึ่งก็แปลว่า ตีเฮ็ดจังใด จึงจะเปลี่ยนความคิดของคนเนี่ยให้มาหักภาษาของตนเองหรือภาษาท้องถิ่นซึ่งเป็นภาษาของพ่อของแม่เฮา
โอ้ สาธุ
ครับครับและเมื่อนี้คอยก็ต้องขอขอบคุณทุกคน คอยขอลาก่อนละกัน โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสคอยจะมายามใหม่เด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขันทั้งสั้นขันทั้งสั้นอันหมู่เฮาขอเลี้ยงทรงหุ่นโฮมเด้อมามามา
ยังนี่
มิวสิก สามสี่
ร้องเพลงฝรั่งก็ไม่เป็น เพลงไทยก็ยังไปไม่รอดจะร้องอะไร ใจมันปอดปอดที่ชอบตลอดคือเสียงเพลง เพลงไทย
forty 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 five
นายใหญ่ครับถึงแม้ว่าผมจะทำงานนี้ไม่สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ผมก็จะตั้งใจทำต่อไปนะครับนายใหญ่
คุณพีมะ สำลีรู้นะ ว่าคุณไม่ใช่มนุษย์
สำลี สำลีหมายความว่าไงอ่ะ
ดัดจริต
สำลีบอกว่า ตาของคุณอ่ะ มีแสงวาวออกมา แล้วได้ยินคุณพูดแปลกๆด้วย
อ๋อ คือช่วงนี้ผมกำลังซ้อมละครการกุศลอยู่แล้วก็ที่ตาวาวๆเนี่ยก็คงคงเป็นเพราะคอนแทคเลนส์นะครับผมใส่คอนแทคเลนส์แล้วแสงมันก็กระทบคอนแทคเลนส์ก็เลยแวววาวครับ
ดัดจริตสุด
ๆและแสงที่มันวิบวับวิบวับวิบวับตรงเนี้ยมาจากไหน
อ๋อนี่ไง
ดัดจริตถึงขีดสุดสำลีอย่าไปเชื่อ
คุณพีมะ
ครับ
สุดยอดเทคโนโลยีเลยค่ะ
นี่มีแต่อิลิชันด้วยอ่ะ
โอ้ยยายเพี้ยนเฮ้ย
เออครับเป็นไงครับหายข้องใจแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมสำลีเนี่ยชอบจริงๆเลยทำไมถึงไม่รู้จักดูให้ดีๆก่อนน่ะ
ใช่ครับ
อืมค่ะดูได้ไหมคะ
ด้วยความยินดีเลยครับ
สำลีพลอยใสทำไมเชื่ออะไรง่ายๆแบบนี้
นี่ นอกจากเราจะเร็วสุดๆแล้วนะ เรายังฉลาดด้วยนะเนี่ย
แต่ก็ไม่ทุกเรื่องนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยฉันก็ชนะนายเรื่องบุญโฮม
อย่าลืมเพื่อนเก่าอย่าลืมทินเกิดคนสิประเสริฐถ้าบ่ลืมโตข้าเจ้า
อย่าลืมบ้านเก่าอย่าลืมถิ่นเกิดคนจะประเสริฐหากไม่ลืมตนเอง
เด้อครับเด้อ
สาธุ
เออเออเออ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ